ไม่ไม่
ครับสวัสดีครับผม มื้อนี้อากาศมืดครึ้มครับเดินทางกับเซียนล่องครับพี่น้อง เออเดินทางไปไสเดินทางไปเบิ่งนก นำยายผู้ใหญ่บ้านบ้านนาซ้ำครับผู้ใหญ่ตีเพิ่นว่าเพิ่นมีนก เอ่อตาดำเล็บขาวครับ ติดด่างเรดาร์ว่าซั่น ก็เลยสิไปเบิ่งแหละครับคันพ่อขอแบ่งเพิ่นได้ก็สิขอครับ มาครับ นี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
อืม มีผู้เดียวนี่แหละครับพอได้ไปนำ เนาะเอาจังไดก็สิเดินทางไปเรื่อยเดี๋ยวบางเทีก็ตัดภาพไปบ้านเพิ่นพุ่นล่ะครับ โอ้ เดินมื้อนี้ก็เป็นตาต้อนนกดีเด้อเนาะ
แม่นอยู่ กว้าง แต่ว่าต้นไม้บ่ค่อยมี
ฟ้าอากาศก็มืดครึ้มครับพี่น้อง มันมื้อนี้บ่ได้ไปไสวันอาทิตย์ก็ เมื่อวานนี่ไปต่อนกกับทีมงานสั่งคอมกับ ฝนตกห่ำครับ บ่มีหยังพากันแยกย้ายกันกลับบ้าน มื้อนี้ก็ ทางยายเพิ่นส่งข่าวก็เลยสิไปเบิ่งครับแม่นบ่แม่น ตาดำข้างหนึงเล็บขาว ก้อยขาวอีก ข้างหนึงว่าซั่นเพิ่นว่า ครับ เนี่ยทุ่งนาทุ่งนี่เนาะ ซ้ายมือนี่ก็
แม่นอยู่นี่
กว้างดีเด่น
ละ เหลือต้นไม้บ่มีเนาะ
เออต้นไม้ เขาเจ้าก็สิต่อคือกันหลายอยู่นี่
ต่ออยู่หั่นเนาะ
เนาะเสี้ยน หลุมนี่เขาเจ้าถมไปละหลุมนี่
โอ้ยบ่
ยังคือเก่าอยู่ <laughs> โอ้บ่ถมเลยเจ้าก็สิถมเลยมันแต่มันบ่อยู่ ห่วยมันเลี้ยวมองได้ล่ะ
วันฮอด
เลี้ยวนี่เนาะ
เด้
เอาครับพี่น้อง เขามาฮอดบ้าน ท่าน คุณพ่อผู้ใหญ่ตีแล้วครับ ที่ผู้เพิ่นว่า มีนกเขาตาดำ ข้างหนึ่งเล็บขาวพร้อมโอ้ คือหลุมหลายแท้เสี้ยนล่อง โอ้นอนบ่หลีกรถเลยน้อยเนาะ เป็นที่วะ
คือกันตัวกับผมเหมือน นี่ละนอนนี่เสีย
เอาแม่นงานหยังน้อบ้านอยู่ทางหน้าเฮาหน้าบ้านเราเลยจน
แม่น
เอาตัดภาพไปพุ่นล่ะครับพี่น้อง ครับ มาฮอดบ้าน ยายเพิ่นล่ะครับเป็นร้าน เอ่อขายวัสดุก่อสร้างครับบ้านเพิ่น เจ้าของจักอยู่ไสครับ มีแตนกเขาพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่ บ้านเศรษฐีเป็นที่ครับ ครับพ่อแล้วครับนี่ครับ
กำลังเตรียมตัว
ท่านพ่อผู้ใหญ่ ซื้ออีหลีเพิ่นบ่เว้าแล้วเนาะพี่น้องผู้ใหญ่ตีครับ
ผู้ใหญ่ตีงาว่าสิ
เออนี่ครับมาฮอดแล้วนกเพิ่นก็หลายคือกันนะครับ เอากรงนี้เอาของผมมาแต่หึง
โอ้ย บ่ได้รักมาของไผมาซะ
พี่น้องหน้าเต็มๆครับ
ครับสวัสดีครับ
อืม
เออ
เป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างนกเขาแหน่ไก่ตีน้ำ
เอฟ ซีหรือ ซี เอฟ บ่จัก
เออ ขออนุญาตเพิ่นแล้วล่ะครับถ่ายรูปเพิ่นลงไปนั่น
เอาเลยเอาเลย
ครับคือสิบ่ว่ายังไงดอก
เพราะว่าคันทายลงนกเขาคนมักนกเขา
อืมอ้ายไส้เนาะ เออ แม่นคนมักนกเขา
คนมักนกเขาทายรถ
ครับ ใส่ละตัวว่านั่นเอามาเบิ่งแนวที่ถ่ายลง
พูดแล้ว
นี่ครับตัวย่ายเพิ่นว่านี่เพิ่นเที่ยวลงไม้เบิ่งครับจักสิเป็นจังไดเจ้าเพชรนินว่าซั่นเพิ่นตั้งชื่อให้
เฮ็ดนี่
คือดินแท้ละอ้ายเป็นแต่ยั่งบ่ล่ะ
โอ้ยมันบ่ดินเด้มันเล่นคน
นกมันทายขนตัวนี้
กำลังสิทายคนบ้านพวกคนป่าออก
นี่ครับนกทายขนพี่น้อง ตัวเพิ่นว่าตาดำข้างหนึ่ง ตาข้างขวานี่บ่ดำครับ เป็นนกเสียงกลางว่าซั่นเพิ่นว่า
เสียงกลางๆบ่ใหญ่บ่น้อยกลาง
จัก จักกูกครับ
เดียว
ดับมี
อ้าวพี่น้อง นี่ ข้างตาดำครับ
ก็มันตาบอดไปแล้วมัน
ข้างซ้ายนี่ตาดำครับโอ้มันตื่นคนเนาะ ข้างขวานี่ตาขาวครับ
ตาธรรมดา
โอ้ตาธรรมดาโอ้ยผมก็ดำกับขาวเว้ากลับกัน
มันตาขาวนี่ตาธรรมดา
ตอนมาทางนี้ดูเราลองค่อยๆ
นั่น เบิ่งบัด
นี่ครับพี่น้องข้างทั้งนี้ครับ
นั่น
นี่ครับนี่
ครับปันหยัง
ข้างทั้งนี้ดำครับนี่
พูนเพิ่นว่านกเก่งบ่อยู่กับที่ท่านหัวหลอกแหลกหลอกแหลกว่าซั่น
ข้างทั้งนี้ ดำ บานนี้เล็บขาว เล็บได้ขาวครับ
ทางตา
เล็บนางข้างซ้ายครับ พี่น้องนี่นี่เล็บนางข้างซ้ายนี่ก็ ก็เล็บขาวเล็บเดียวเนาะไอ้เนาะ
แม่น
โอเคครับ นี่คือ ตนโตเจ้าเพชรนินเพิ่นตั้งชื่อให้
เจ้าเพชรนี่
ก็เลยมาเบิ่งชมเบิ่งตนโตเพิ่นครับมื้อนี้พ่อญาติก็สิญาติเมื่อเลยครับ
คู่หลาย
เออเป็นนกใหม่ๆเนาะนกตัวนี้เป็นยาติดด่างที่
ติดดังวาง วานเขาหน้าฟัง
วางกันเข้าหน้าปังติดด่างเรดา
เดือนเจ็ดแปดเดือนนี่มั้ง
ฮะ
เจ็ดแปดเดือนนี่ละ วานเขาหน้าปังมาเขาเจ้าเกี่ยวเหรอแล้วก็
เอาเดือนเกี่ยวเข้าหน้าปังมันเกี่ยวเดือนหกบ่แม่นบ่วาน
วานวาน วาน
ไรเขาจะวานช่วงเดือนใด
ง่วยก็สิบ่มีหน้าเมษานี่บ่มีหน้า
โอ้เฮาไรจะมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
แม่น
ก็หกเดือน
เจ็ดเดือนอืม
หกเดือน
อืม
นี่ครับมันทายขนครับพี่น้อง ที่ด่างเรดาเนาะย้ายเพิ่นไปได้มาครับเพิ่นไปแบ่งมาน้ำเข้าเจ้าอีกเทื่อนึง เออมื้อนี้
ในราคา ห้าสิบบาท
เอาครับพี่น้อง เอ่อหลังจากทายให้ชมมานี้แล้วเนาะอันนี้เป็นนกต่อเพิ่นครับ นกหลายโพดครับพี่น้องพุ่น นกหลายครับ ยาวไปเบิดพุ่นยุดไปพุ่นไปพุ่นอ้อมมีแต่นกครับ กระจันคลิปนี้ผมก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันไหมโอ้มันตื่นเฮาบ่ลอง
อืม
ครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับผมกับเซียนล่องเนาะ เออสวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับเจ้าของเพิ่น สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ
ที่เจ้าสร้างเผือก
นี่สร้างเผือกสร้างง่าพร้อม